อย่าจับผิดคำพูดให้เป็นประเด็น พยายามให้ดูที่สาระ เรื่องของเรื่องคือ ผมเห็นคุณ สิริกัญญา ตันสกุลใช่ไหมหรือคุณไหม นะสสฝ่ายค้านเนี่ยนะ ออกมาพูดออกมาหยิบประเด็นที่นายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารชินวัตรพูด กับคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูด ในเรื่องของการที่ประเทศไทยจะเข้าไปพูดคุยเจรจา กับ อเมริกา เรื่องของนโยบายภาษีของทรัมป์ นะที่มีผลต่อหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับในการปรับขึ้นภาษี คือพยายามจะหยิบประเด็นออกมาพูด ให้เห็นเหมือนกับว่าการที่ประเทศไทยเลื่อน นะที่จะเดินทางไปเจรจาซึ่งตามปกติแล้วเห็นบอกว่าจะไปวันที่ 23 ใช่ไหมครับแล้วก็มีการเลื่อน แล้วก็มาตั้งคำถามว่าสรุปแล้วใครเลื่อนนะเราเลื่อนหรือเขาเลื่อน แล้วก็หยิบคำพูดของนายกรัฐมนตรีว่านายกรัฐมนตรีนั้น พูดต่างกับคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ดังนั้นที่ผมฟังแล้วฟังอีกฟังยังไง ก็ไม่เห็นมันต่างกันตรงไหน นายกรัฐมนตรีพูดเรื่องการเดินทางของคนไทยหรือข้าราชการไทยหรือเจ้าหน้าที่ที่จะไปพูดคุยนั้นเนี่ยบอกว่า นะครับ ก็ ชะลอไว้นิดนึง นะครับดูให้ละเอียดรอบคอบ โดยหลักคือเป็นอย่างนั้น คือการไปเจรจา ไม่ใช่เราไปเจรจาแล้วถ้าข้อมูลเราไม่พร้อมมันอาจจะเสียเปรียบ การเจรจามันจะต้องวินวินคืออเมริกาก็ได้เราก็ได้ ถ้าจะพูดกันตรงๆมาว่าการที่แม้เราจะเป็นประเทศเล็กการจะไปคุยกับประเทศอเมริกานั้น นะไม่ใช่ไปกุมอะไรแล้วก็คุยเขา คือต้องมีศักดิ์ศรีอันนี้คือความหมายของท่านนายกรัฐมนตรีว่าการจะไปพูดคุยไปเจรจานั้นเราต้องพร้อมนั้นรอไว้ก่อนรอไว้สักหน่อยหนึ่ง กับคุณพิชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็พูด ท่านก็บอกว่าเอาละนะครับ การจะไปคุยอเมริกาเราก็ต้องเตรียมให้พร้อม ก็ไม่ได้ต่างกันนะ wait and see ก็คือรอสักหน่อยหนึ่งก่อน ประเทศไทยเราอาจจะต้องไปเจรจาในการพูดคุยนั้นอาจจะกลางๆหรือปลายๆของบรรดาสมาชิกต่างๆเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ดูว่า ประเทศอื่นๆที่ไปคุยกับอเมริกานั้นเขาได้ผลขนาดไหนเพียงใด อเมริกาจริงใจหรือไม่พูดตรงๆนี่แหละ เพราะฉะนั้น wait and see คือรอสักหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นโดยคำพูดของนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผมก็ไม่เห็นมันต่างกันตรงไหนแม้แต่น้อยเลยนะ แต่คนพูดก็พยายามจะบิดให้เป็นประเด็น นะบิดให้เป็นประเด็นว่าสองคนนี้พูดต่างกันทั้งที่ฟังแล้วก็ไม่ต่างกัน หรือท่านทั้งหลายลองฟังดูสิครับว่ามันต่างกันหรือไม่ผมเนี่ยฟังยังไงไม่ได้เข้าข้างใคร ก็ไม่เห็นมันจะต่างกันในความหมายเดียวกัน แล้วพยายามจะจี้ว่าสรุปแล้วใครเป็นคนเลื่อน ใครจะเลื่อนไม่เลื่อนความจริงได้โดยสาระผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกครับ สำคัญว่าถ้าเราไปเจรจา เราพร้อมไหม แล้วต้องดูเขาเหมือนกัน อเมริกาต้องยอมรับนะครับในความจริงใจว่ามีหรือไม่ก็ต้องดูกัน ไปเจรจาแล้วไม่ใช่เราไปเจรจาแล้ว แล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยเราเสียเปรียบ มันก็ไม่ใช่ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสองท่านพูดเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเหมือนที่คุณ ไหม สิริกัญญาหยิบออกมาพูดให้เป็นประเด็นในทางการเมืองในทางสังคม ผมอยากให้ยึด ในเรื่องของสาระ นะครับจะไปเจรจาหรือไม่หรือไม่เจรจาหรือเจรจาเมื่อไหร่ ต้องดูว่าประเทศไทยเราได้อะไร เราจะเสียเปรียบตรงไหนไหมก็เหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดนั่นแหละครับ หน้าที่เราณเวลานี้เตรียมเรื่องเตรียมราวเตรียมข้อมูลให้พร้อม นายกพูดถึงว่าเราก็มีการพูดคุยพ่อค้านะที่ส่งออกผู้ที่ลงทุนในประเทศอเมริกาเพื่อดูท่าทีของอเมริกา ก็ไม่เห็นจะผิดและก็ต่างกันที่คุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังพูดตรงไหนเลย อย่าให้เป็นประเด็นอย่าหยิบประเด็นคำพูดอย่างนี้ผมว่า วันนี้เศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ ต้องอาศัยกำลัง นะหลายๆภาคส่วนในการที่จะผลักดันให้ผ่านวิกฤตนี้ให้ไปจนได้ นโยบายของทรัมป์นโยบายของอเมริกาแน่นอนครับอเมริกาเขา ก็มองว่าเขานี่คือเป็นตำรวจโลกอ่ะ ใช่ไหม บางคนพูดหนักๆเลยซ้ำไป อเมริกาเนี่ยเหมือนกับแม่ทำตัวเหมือน ไม่อยากจะใช้คำว่ามาเฟีย <laughs> นึกอยากจะสั่งอะไรนึกอยากจะทำอะไรก็ทำบางคนเขามองอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเป็นประเทศเล็กประเทศไทย นะครับแล้วก็มีพันธกรณีในการค้าการขายประเทศยักษ์ใหญ่อย่างเช่นอเมริกากับจีนอย่างเงี้ย ก็ถูกแล้วเนี่ยครับนายกรัฐมนตรี พูดคุณพิชัยพูด wait and see รอสักหน่อยหนึ่ง รอสักหน่อยหนึ่งดูท่าทีเขาก่อน เพราะอย่าพยายามบิด เรื่องหรือบิดเบือนถ้อยคำ นะครับ ผมฟังยังไงก็ฟังว่าสองท่านไม่ได้พูดต่างกันนะครับพูดเหมือนกันอ่ะลองฝากท่านผู้ชมไปฟังดูสิครับ ว่าเหมือนที่ผมพูดหรือเหมือนกับที่คุณ สิริกัญญาและคุณไหมพูด นะ ผมเห็นแต่ละวันเอาหยิบแต่ละเรื่องมาบางทีมันไม่ได้อะไรอ่ะมันไม่ได้มีสาระอะไร นะครับเพียงจะหาเรื่องว่าเอาละสรุปแล้วใครเป็นคนเลื่อนกันแน่ นั่นเอง เพื่อจะหาเรื่องพูดต่อ ถ้าเขาเลื่อนจะเป็นยังไง ถ้าเราเลื่อนมันจะเป็นยังไง และถามว่าได้อะไร ได้อะไร ครับฝากประเด็นเรื่องนี้ไว้สำหรับท่านนะครับขอยืนยันว่านายกรัฐมนตรีกับคุณพิชัยพูดเหมือนกันสาระเหมือนกันเป้าหมายเหมือนกันตรงกันทุกเรื่อง นะครับไม่ได้ต่างกัน นะครับเหมือนกันทุกเรื่องทุกอย่าง นะครับเพียงแต่ความยาวความสั้น หรือลักษณะการพูดมันไม่เหมือนกันนั่นเองแต่เป้าหมาย วัตถุประสงค์ต่างๆสาระในความหมายต่างๆเหมือนกันทุกอย่างครับคือ รอสักหน่อยหนึ่งดูท่าทีเตรียมให้พร้อม นะครับถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่และดูเขาด้วย ประเทศอื่นๆที่เขาไปเจรจานั้นผลออกมาเป็นอย่างไร อเมริกาจริงใจไหมหรือไม่จริงใจเจรจาแล้วเราได้หรือเราเสีย หรือมันวินวิน ตรงกันหมดครับไม่ได้ต่างกันครับจำนงค์ไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ